สวัสดีครับ ผมอาจารย์แทนนะครับนะหลายคนอาจจะรู้จักผมในนามวิทยากรนะครับนะที่ปรึกษาหรือว่าโค้ชนะครับนะฮะ ทำไมผมถึงหันมา เล่นFacebook Creator เพราะว่าผมมองว่า มันเป็นโอกาสหนึ่งนะครับนะที่ไหนๆผมก็ทำอาชีพที่จะ ให้ความรู้กับผู้คนอยู่แล้วนะครับนะก็เลยคิดว่าก็ลอง ตัดสินใจที่จะเลือกมา ให้โอกาสตัวเองนะครับในการ เล่นเปิดโหมดอาชีพนะครับ ผมเปิดโหมดอาชีพมา ตั้งแต่เดือน ผมจำไม่ได้นะวันที่นะแต่ว่าจำเดือนได้คือเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือปีนี้แหละนะครับนะฮะ ผมเองก็ค่อยๆศึกษานะครับหาความรู้นะครับจาก ช่องเล็กช่องใหญ่อะไรต่างๆผมก็เอานำเทคนิคต่างๆเนี่ยมาประกอบกันนะครับในการที่จะ ฝึกเล่นฝึกฝนตัวเองนะครับ ไม่มีใครเดินได้ตั้งแต่เกิดนะครับนะฮะ การจะเป็น content creator ได้แล้วก็เช่นกันนะครับนะ มันก็ต้องฝึกที่จะเรียนรู้ ฝึกที่จะ ยอมรับความล้มเหลวนะครับนะฝึกที่จะยอมรับในการที่จะ ปรับปรุงพัฒนานะครับนะฮะทักษะของเรานะครับนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะฮะมีศักยภาพไม่แตกต่างกันนะครับนะ เพียงแต่ว่าเราจะเดินช้าเดินเร็ว เราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับนะถ้าเปรียบเทียบเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ เราเองก็เกิดความท้อแท้บั่นทอนหรือว่า toxic นะครับหรือว่า เกิดความ อ่อนล้านะครับนะฮะก็ อยากจะบอกว่า อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ ได้จริงนะครับนะเพียงแต่ว่าเรา ก็ค่อยๆเรียนรู้นะฮะที่จะพัฒนาตัวเองไปใน รูปแบบของเรานะครับ เราถนัดเรื่องอะไรเราก็ทำเรื่องนั้นนะครับนะค้นหาตัวตนนะครับ แล้วก็บริหารความสัมพันธ์กับคนที่ติดตามเราอย่างสม่ำเสมอนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับนะผมอาจารย์แทนนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมได้ด้วยนะครับนะฮะ หรือจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ในเรื่องของการ เล่น Facebook นะครับ ขอบคุณครับ